ครับสวัสดีน้องๆที่ยังไม่ได้ลง กิจกรรมหลักสูตรนอกชั้นเรียนในส่วนของบูรณาการ 3 นะครับ หรือกิจกรรมดูหนังฟังเพลง กิจกรรม อาเซียนนะครับ อยากจะแจ้งน้องๆว่าตอนนี้ให้น้องๆนะครับ มาจองห้องแล้วก็นัดพี่เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมนะครับ ตอนนี้พี่ไม่ได้เปิดห้อง หรือว่า จัดเป็นตารางให้น้องแล้วนะครับ เพราะพี่จัดมาประมาณ 1 เดือนแล้ว ก็ หลายคนก็ยังไม่เข้ามานะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนใช้การมา จองห้องแล้วก็มาหาเวลามาทำกิจกรรมเองโดย หลักๆนะครับ ให้ มาทำในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ นะครับ ช่วงเวลา ทำการ ซึ่งน้องๆเองก็อาจจะต้อง แจ้งพี่มาในกลุ่มไลน์ว่าน้องๆจะมาวันไหน นะครับ แจ้งพี่มาก่อน สมมติน้องจองห้องได้แล้วน้องก็แจ้งมานะครับว่าน้อง จะทำกิจกรรมดูหนังฟังเพลงนะครับ ก็จะเป็นห้องภาพยนตร์ นะครับ เพราะว่ากิจกรรมอาเซียนเองก็จะเป็นห้องภาพยนตร์กับห้องดูหนังฟังเพลงมันจะมีอยู่2ห้องให้เลือก นะครับ แต่วันนี้พี่จะมาแนะนำ การจองห้องผ่านระบบ ซึ่งหลายคน อาจจะยังจองไม่เป็นนะครับ เพราะว่าปี 3 ปี 4 อาจจะยังไม่ได้ อบรมให้เรื่องของการจองห้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ ให้ไปในกลุ่มไลน์แล้วก็น้องก็คลิกเข้ามาใช้นะครับ หลักๆการเข้าระบบนะครับ ก็ จะให้น้องกรอกรหัสนิสิตด้านบนนะครับ แล้วก็รหัสนิสิตด้านล่าง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น รหัสนิสิตของน้องๆที่จะมาใช้นะครับ เป็นรหัสนิสิตนะครับ ทั้งช่องบนและช่องล่างเลย นะครับ อันนี้ของพี่เป็นรหัส user เป็นชื่อ แต่ของน้องๆต้องเป็นรหัสนิสิตนะครับ แจ้งให้ทราบอีกครั้งทั้งด้านบนและด้านล่าง กดตกลงครับ เข้ามานะครับ แล้วมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ แต่ห้องที่ใช้2ห้องหลักก็คือห้องดูหนังกับห้อง รับชมภาพยนตร์ ซึ่งห้อง2ห้องนี้จะจองได้ อาจจะมีเวลาในการใช้ห้องประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องก็ต้อง มาให้ตรงเวลาด้วยนะครับ อย่างกิจกรรมดูหนังเนี่ยมัน2ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันน้องต้องมีเวลาในการดู2ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วนอาเซียนนี้พี่ให้เวลาในการดู1ชั่วโมง เพราะนั้นยังพอมีเวลาอยู่ นะครับ วิธีการจองก็มาเลือกสมมุติว่าจะเลือกห้องดูหนังฟังเพลง หรือเลือกห้องชมภาพยนตร์ก็ได้ครับ ลักษณะการจองเหมือนกัน คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ไปที่เลือกห้อง นะครับ ดูก่อนว่าห้องมันว่างหรือเปล่า นะครับ อย่างห้องนี้มันว่างนะครับ มันไม่ขึ้น ก็คลิกที่จอง นะครับ สมมุติว่า เข้ามาจองใช้ห้อง ดูหนังฟังเพลงนะครับ อ่านเงื่อนไขเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเวลาที่จะจอง สมมุติว่าน้องจะจองเวลาช่วงเช้า 10 โมงให้8โมงนะครับ8โมง15ถึง 10โมงครึ่ง แล้วคลิกเลือก แล้วก็เลือกห้องที่จะจองกดตรวจสอบถ้าห้องว่างนะครับ น้องก็มา เพิ่มผู้ใช้ตรงนี้นะครับ เพิ่มผู้ใช้โดยน้องต้องใส่รหัส นิสิตของน้องด้วยนะครับสำหรับคนจอง ถ้ามาดูคนเดียวก็ใส่คนเดียว แต่ถ้ามาดู กัน 2-3 คนเป็นกลุ่ม ก็ต้องใส่รหัสนิสิตเพื่อน สมมติอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะใส่รหัสนิสิตตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดเพิ่มผู้ใช้ แล้วก็ใส่รหัสนิสิตเพื่อนด้วย อันนี้น้องต้องพิมพ์นะครับ พิมพ์รหัสตัวเอง ในช่องแรกแล้วก็รหัสพิมพ์รหัสเพื่อนที่จะมาดู นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการจองเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ น้องก็กด เพิ่มผู้ใช้ตรงนี้ใช่ไหมเพิ่มผู้ใช้เสร็จแล้วก็กดตกลง มันก็จะขึ้นว่าจองห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการจองห้อง น้องๆอยากรู้ว่า เข้าระบบไปยังก็ลอง มาเลือกห้องตรงนี้นะครับแล้วก็กดตกลง นะครับ มันก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือชื่อผู้ใช้ที่พี่จอง แล้วก็ดูรายชื่อ สำหรับรายชื่อก็คือมันจะเป็นคนที่มาจอง มาใช้ด้วย ถ้าไม่มีชื่อตรงนี้นะครับพี่ไม่ให้เข้าใช้นะ ต้องมีชื่อ ในการใช้ห้องด้วย อันนี้ก็คือ รูปแบบของการจองห้องนะครับ ห้อง ดูหนังห้องดูหนังนี้ก็จะมีอยู่ประมาณดูได้ประมาณ8คนนะครับ ส่วนห้องภาพยนตร์นี้ก็เป็นห้องใหญ่ๆนี่เดี๋ยวมาดูหน้าตาห้อง นี่ห้องดูหนังนี่ ห้องดูหนังก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้ อันนี้ก็ไปใช้บริการได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องภาพยนตร์ ซึ่ง2ห้องนี้นะครับที่ให้บริการในส่วนของ กิจกรรมที่จะมาเก็บตกห้องกิจกรรมดูหนังฟังเพลงแล้วกิจกรรมอาเซียนนะครับ ก็ฝากลงเรื่องของการจองห้องนะครับ ตอนนี้ก็คือให้มาจอง แล้วก็มาใช้ โดยที่จะต้องมาแจ้งพี่ก่อนล่วงหน้านะครับว่าน้องจองไว้แล้ว แล้วน้องจะทำกิจกรรมดูหนังฟังเพลงหรือกิจกรรมอาเซียนนะครับ พี่จะไปเป็นคนไปเปิด หนังที่น้องจะดูหรือคลิปอาเซียนที่น้องจะดูนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากไว้แล้วกันครับ เพราะว่าหลายคนยังไม่ยอม มาดูบอกไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้พี่ปล่อยให้ จองนะครับ เดี๋ยวยังไงหลังจาก น่าจะไม่เกิน2สัปดาห์นะครับ พี่จะปล่อยให้สำหรับปี 3 ปี 4 เพราะหลังจากนี้พี่จะ เป็นน้องนิสิตปี 1 ปี 2 ที่จะมาดูกิจกรรมนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้แล้วกันครับ รีบทำให้เสร็จนะครับ อย่ารอเวลาอยู่ ส่วนถ้าใครจะมาเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะต้อง สอบถามพี่ล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีพี่ก็ไม่ได้ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็จะได้ฝากเจ้าหน้าที่ท่านอื่นไว้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ